สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาตีปลานะครับ บรรยากาศอยู่ค้อนะครับ อ่างตะคร้ออำเภอไพศาลีนะ วันนี้ผมจะมาตีจิบปลากาย แล้วก็เอาเรือมาเจิมด้วยนะครับ เพราะว่าสั่งต่อมาใหม่นะ 12 ฟุตนะครับ บรรยากาศยามเช้า
หมูสองไม้ หมู
เดี๋ยวไปติดตามผลงานนะครับ วันนี้ว่าจะได้ปลากี่แต้มนะครับ ผมลืมที่ถ่ายกล้องมานะ ก็ถ้าได้ปลาก็จะถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็เอาลงให้ดูแล้วกันเนาะ ขอให้ได้ดูเนาะ ผมลืมที่ถ่ายมา ไม่ได้เอาติดมา ไว้ที่บ้าน
โอ้เยอะจัด
ดูปลาขึ้น ปลาเยอะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่ลงเรือกันครับพี่น้อง สายแล้ว เราก็ถึงที่ลงเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแกะเรือก่อนนะ แกะเชือกอะไรให้เรียบร้อย เจอกันในน้ำครับผม ลงน้ำตีปลา โอเค เจอกันครับ